สนาจารย์นิมนต์ทุกรูปได้กราบลาพระเดชพระคุณนะครับเอาพระวิปัสสนาจารย์ พระเดชพระคุณ บรรณาจารย์รุ่นอาวุโสก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นวิปัสสนาจารย์หรือพระวิทยากรผู้ให้ความรู้ มาจาก ทั้ง 5 ทิศเนาะ4 ภาค 1 กรุงเทพมหานคร นะ5 ภาคด้วยกัน ซึ่ง การเสวนา เทคนิคการสอนวิปัสสนาในรูปแบบบูรณาการ การให้เข้ากับยุคโลกาภิวัตน์อย่างไร อันนี้ก็มี ผู้ร่วมเป็นวิทยากรซึ่งดำเนินการ โดยพันเอกพิเศษ นิพนธ์ยางงามเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายซึ่งมีพระครูภาวนาวิสุทธิ์ ที่คุณพระครูสุธีคัมภีรยานอาจารย์สว่างติคาวิโร คุณทิตินาถ ณ พัทลุง อันนี้ก็ได้ดำเนินการ อภิปรายเสวนาก็ได้รับความสนใจจาก ผู้เข้าอบรมและก็อุบาสกอุบาสิกาเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นก็เสวนาเรื่องการสอน วิปัสสนาในเขตภูมิภาคของพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่ง พระวิปัสสนาจารย์จากกรุงเทพพระมหานคร ตัวแทนก็มีพระอาจารย์พระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโร ภาคกลางโดยพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ภาคเหนือโดยพระครูภาวนาโสภิต ภาคตะวันออกโดยพระครูจารุเขมากร และก็ภาคใต้โดยพระมหาสมศักดิ์ กิจสาโรเรียนธรรม9ประโยค แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยพระครูศรีนิคมพิทักษ์ อันนี้ก็ เป็นตัวแทนของ พระวิปัสสนาจารย์ที่เข้า มาดำเนินการเสวนาทั้งสองรายการ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี นอกจากนั้น พิธีกร ว่าที่ร้อยตรี ดร.จุลสันทินอันอาจ ผู้อำนวยการพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร ก็ได้มาเป็นพิธีกร แล้วก็พันเอกพิเศษนิพนธ์อย่างงามผู้ดำเนินการอภิปราย ส่วนพระผมก็พระครูวินัยทรสมุทธาวรธรรมโมจากสำนักวัดมหาธาตุเช่นเดียวกัน ก็ ในวัดมหาธาตุแห่งนี้ ได้รับ เกียรติและศักดิ์ศรี การเผยแผ่พุทธศาสนาด้านวิปัสสนากรรมฐาน ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับน่าจะทั่วโลก ไปหลายที่ ทั้งบอตสวานาอาร์เจนตินา ทั้งชิลี หลายที่นะครับทั้งยุโรปอเมริกาเยอรมัน ก็ไปหลายที่ ในสายของวัดมหาธาตุ นะครับ นอกนั้นก็มีพระวิปัสสนาจารย์ ที่ ปฏิบัติตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ก็ปฏิบัติ อยู่ในช่วงนี้ ก็มีไปหลากหลายประเทศ การประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา มี210วัด มีพระ ประมาณ500กว่ารูปนั่นคือที่อเมริกา ก็เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว นะครับแล้วก็ฉลอง40ปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วของการตั้งสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ก็ประชุมเกี่ยวกับพระวิปัสสนาจารย์เช่นเดียวกันที่วัดนวมินทรราชูทิศ กระผมก็ได้ไปประชุมสัมมนาเช่นเดียวกันนั่นระดับนานาชาติ นะวิปัสสนาพระวิปัสสนาจารย์ระดับนานาชาติที่วัดนวมินทรราชูทิศพระพรหมวชิรญาณ องค์ประธานท่านได้เป็นประธานการประชุม